สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ นี่ครับ เขาทำมาจากวัสดุ แร่เหล็กน้ำพีนะครับ ไม่ใช่เหล็กน้ำพีนะครับ เป็นแร่เหล็กน้ำพีเขาสลักติดฐานข้างหลังนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ เป็นปู่ศรีนะครับ สุโธนะครับ พ่อพญานาคราชนะครับนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ พญานาคราชนะครับ นะครับ เป็น แร่ นะครับ เป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับ เขาเขียนนะครับ ฐานกว้างสิบนิ้วนะครับ ฐานกว้างสิบนิ้ว ความสูงอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ฐานกว้างสิบนิ้ว ความสูงอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อันนี้คือด้านหลัง นะครับ ฐานก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ แร่เหล็กน้ำพีนะครับ ไม่ใช่เหล็กน้ำพี <laughs>